สวัสดีครับกุ๊กครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง กุ๊กรถมือสองนะครับผม วันนี้กุ๊กมี H1 เข้าใหม่มานำเสนอนะครับผม นั่นคือ H1 สองจุดห้า DELUXE ปี สองพันสิบเจ็ด สีดำนะครับผม ของเราเนี่ยเป็นรถบ้านแท้วิ่งน้อยซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับผม แล้วคันนี้มีความพิเศษก็คือเจ้าของเก่าเนี่ยเขาแต่งสปอร์ตรอบคันมาให้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่ากันชนหน้ากันชนหลังนะครับผมกระจังหน้าไฟหน้า ฝากระโปรงหรือไฟท้ายเนี่ย แต่งมาพร้อมแล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่หารถ H1 แต่ นึกไม่ออกว่าถ้าซื้อเดิมๆไปแล้วต้องแต่งทรงไหน คันนี้บอกได้เลยว่า ครบถ้วนครับ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วครับ แต่สำหรับคันนี้แต่งแค่ภายนอกให้ดูสปอร์ตให้ดูสวยงามนะ แต่ใช้เครื่องเดิมขุมกำลังเดิมนะครับ ไม่ได้ไปแตะต้องเขานะครับผม ก็คือยังเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าเทอร์โบแปรผันอินเตอร์คูลเลอร์เหมือนเดิมนะครับผมคันนี้นะครับผม ส่วนรายละเอียดทั้งภายนอกและภายในตัวรถเนี่ย เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ ครับผมกุ๊กจะพามาชมรายละเอียดรอบๆตัวรถกันก่อนนะครับนี่ครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับโฉมนี้ก็คือจะผลิตในปี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับผมแต่ตัวนี้เนี่ย ทางเจ้าของเก่าเนี่ยเขาได้เปลี่ยนกันชนหน้ากระจังหน้าแล้วก็ฝากระโปรงเป็นทรงสปอร์ตแล้วนะครับผมนี่ครับแต่ตัวนี้เป็นตัวท็อปเหมือนเดิมนะครับผมก็คือเป็นตัวประตูสไลด์ไฟฟ้าคู่แล้วก็มีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับผม กล้องสามร้อยหกสิบองศาด้านหน้าเขายังอยู่นะเนี่ยครับอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับผม นี่ ถ้าใครหารถที่ ที่อ่าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ซื้อ hyundai ไปเดิมๆแล้วอยากแต่งไม่รู้จะแต่งทรงไหน ไม่ต้องเสียเวลาแต่งครับผมคันนี้แต่งมาให้พร้อมแล้วนะเนี่ยครับ กันชนหน้าแบบสปอร์ตกระจังแบบสปอร์ตเข้ากันมากนะครับผมมาพร้อมนี่ครับฝากระโปรงฝากระโปรงนี่หล่อใหม่ทั้งชิ้นนะครับผม อ่าฝากระโปรงอันนี้หล่อใหม่ทั้งชิ้นนะมันจะได้เข้าทรงกับอ่ากันอ่าฝากระอ่ากระจังหน้ากับกันชนหน้านะครับผมนี่ ไฟตัดหมอกก็เป็นโปรเจคเตอร์นะล้อมรอบมาด้วยวงแหวนนะครับผม แล้วก็มีไฟตามก็คือเป็นหลอด แอล อี ดี นะฮะ โคมไฟหน้านี่เปลี่ยนใหม่เลยนะนี่ครับ เปลี่ยนยกโคมเลยเป็นโคมเป็นโคมดำนะครับผมเลนโปรเจคเตอร์นะครับไฟซีนอนนะครับผม นี่ครับ ไฟเลี้ยวเป็นหลอด แอล อี ดี สว่างสว่างแบบนี้เลยนะครับผม คันนี้ตกแต่งได้สวยงามนะครับ นะครับชุดแต่งรอบคันนะแต่เครื่องเดิมนะไม่ได้แตะต้องเครื่องเขาเลยอันนี้แต่งแค่แต่งแค่ภายนอกนะครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผม เพิ่มความสวยงามและความปลอดภัยในการขับขี่นะครับผม มาพร้อมแม็กอลลอยนะครับผม สีดำดุดันเลยนะครับผมขอบสิบแปดครับผม นะฮะ รัดมาด้วยยางโอตานินะครับผมสเปคยางสองสามห้า นะฮะสองสามห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบแปดนะครับผม ยางดีนะครับผมปีสองพันยี่สิบสองนะครับผมใช้ได้อีกนานเลยนะ ยางตัวนี้จะเกาะถนนมากเลยนะครับเพราะหน้ายางกว้างขึ้นนะแบบนี้เลย นะครับ กาบข้าง ทั้งหน้าหลังนี่ เปลี่ยนมาหมดเลยนะครับเพื่อให้รองรับกับชุดแต่ง รอบคันนะฮะนี่เห็นไหมกาบข้างเขาก็จะมีลิ้นออกมายื่นออกมานี่ อันนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งชิ้นนะนี่ครับ นี่ สวยมากๆเลยนะครับผมคันนี้เนี่ยมันแต่งลงตัวมากๆเลยนะฮะ เหมือนตัวตัวไอ้ Black Series เลยครับเนี่ย นะนี่ครับ ไฟท้ายก็เปลี่ยนใหม่นะครับผมอันนี้กันชนท้ายเปลี่ยนใหม่เห็นไหมเป็นทรงสปอร์ตนี่จะมีลิ้นมีชายออกมานะครับผม แล้วก็มีไฟเห็นไหมฮะ มีไฟตามเพื่อให้ส่องสว่างในยามค่ำคืนนะครับกลางวันก็เห็นครับ นี่ฮะ ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่เป็นหลอด แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับผมทั้งสองข้างเห็นไหม แล้วก็มีไฟตามเป็นเส้นเหมือนอ่า เหมือนในตัวโฉเอ่อไฟท้ายของโฉมปี New H วัน นะฮะ สวยงามมากๆนะครับแต่งได้ลงตัวจริงๆนะฮะ อ่า แล้วอันนี้กล้องหลังเขายังอยู่นะนี่ครับเป็นตัวท็อปเนี่ยมีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับผม โลโก้คำว่า Deluxe อยู่ครบนะ นี่ครับ นี่ครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมเอ่อ กาบข้างหน้าหลังเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่หมดนะเนี่ย มันจะมีสเกิร์ตยื่นออกมานิดๆเพื่อให้เป็นออกดูเป็นทรงสปอร์ตสปอร์ตเพื่อให้เข้ากับกันชนหน้าหลังนะครับผมนี่ฮะ สวยงามมากๆครับ เนี่ยครับ ภายนอกเท่านี้ก่อนนะ ครับผมเดี๋ยวจะพามาชมภายในตัวรถกันต่อนะครับแต่ก่อนอื่นเหมือนเดิมครับผม แวะห้องเครื่องนิดนึงนะครับผมนี่ ให้ดูเครื่องเขานะครับสะอาดสะอาดนะเครื่องตัวนี้ไม่ได้แต่งนะเครื่องเดิมๆนะแต่งแต่ภายนอกนะแต่งแต่งแค่พอสวยงามนะครับแต่ใช้ใช้เครื่องเดิมนะไม่ไม่ได้เอามาแต่งนะฮะเนี่ย เครื่องเดิมๆแห้งๆเลยนะครับผมไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเลยนะ นี่เจ้าของเก่าเขาแต่งขนาดนี้เขาก็ต้องรักษาดูแลรถเขาเป็นอย่างดีนะครับผมนี่เครื่องนี่ไม่ได้แตะต้องเลยนะครับใช้ขุมกำลังเดิมนะครับผมนี่ นี่ครับใช้ขุมกำลังเดิมเลยนะนี่ครับ เอ สอง ครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าเทอร์โบแปรผันอินเตอร์คูลเลอร์นะครับผมแรงแล้วก็ประหยัดนะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้นะครับผมเนี่ยครับผมแบตก็ใช้อย่างดีนะครับของเอ่อของ Amalon นะเนี่ยฮะ เห็นไหม แล้วก็มาดูโครงสร้างกันนะ คันนี้เนี่ยเดิมนะครับผมนี่ หน้าเดิมนะ นี่ฮะแก้มเนี่ย แก้มซ้ายนี่ไม่เคยถอดเลยนะครับผมแต่ฝากระโปรง มันต้องเปลี่ยนเพราะว่าเขาเปลี่ยนฝากระโปรงหล่อมาทั้งชิ้นก็คือเป็นของแต่งนะครับผมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะแต่ไม่ได้ชนแน่นอนนะครับผมอันนี้เขาแต่งแค่สวยงามนะเนี่ยครับ อ่านี่ฮะเห็นไหมแก้มซ้ายก็ยัง เนี่ยก็ยังคงสภาพเดิมๆที่ออกมาจากโรงงานนะไม่เคยมีการถอดการไขนะครับผม นะ อืม แต่ฝากระโปรงเนี่ย คือมันต้องเปลี่ยนน็อตเพราะว่ามันเปลี่ยนอ่ามันหล่อทั้งชิ้นเอามาใส่นะครับผม แต่งานดีอยู่นะนี่งานทนความร้อนเลยนะครับผมตัวนี้ งานอย่างดีนะครับผมฝากระโปรงเขางานอย่างดีนะ ทำออกมาดีนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อนะ ครับผมสำหรับรุ่นนี้ก็เป็น เอ่อ Deluxe อ่า Deluxe ก็จะเป็นตัวไอตัวนี้จะเป็นสิบเอ็ดที่นั่งนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมมาจากโรงงานนะ เนี่ยครับให้ดูสภาพหนังไอ้รอยเปิดนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเราจัดการให้แต่ว่าเนี่ยฮะ ไม่มีขาดนะฮะไม่มีขาดไม่มีถลอกนะ เจ้าของเดิมเขาใช้รักษามาแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Deluxe ก็เหมือนเดิมครับผม หัวหมอนเป็นมิกกี้เมาส์นะฮะรองรับต้นคอจะมีเฉพาะตัว Deluxe นะ แล้วก็ถ้าเป็นตัว Deluxe ก็แบบนี้เลยพวงมาลัย multifunction ซ้ายขวานะครับผมซ้ายควบคุมเครื่องเสียงนะครับผม ขวารับสายโทรเข้าโทรออกได้นะครับผมแล้วก็มีระบบล็อกความเร็ว cruise control นะฮะพวงมาลัยไม่มีขาดไม่มีถลอกนะฮะใช้รักษามากๆนะครับผมแล้วก็สำหรับคันนี้เนี่ยเจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนเป็นปุ่มสตาร์ทมาแล้วนะ ใช้งานสะดวกสบายมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นรุ่น Deluxe ตัวท็อปประตูสไลด์ไฟฟ้าคู่ก็จะมีปุ่มมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะโรงงานผู้ผลิตนะครับ นี่ ไปดูออปชั่นเขาบ้างนะครับ อันนี้ภายในเดิมๆไม่ได้แต่งนะแต่งแต่ภายนอกนะเครื่องก็ไม่ได้แตะนะ ครับผมครับผมตัวท็อปก็จะนะเอ่อหน้าจอจะเป็นแบบนี้นะ มีจอหน้ากับจอบนมาจากโรงงานนะครับผม จอหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่แล้วก็มี นี่ครับ มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาใช้งานได้ปกตินะครับเห็นไหม กล้องหน้ากล้องหลังกล้องซ้ายกล้องขวานะครับ แล้วก็ระบบแอร์เป็นดิจิตอลครับผมสำหรับตัวท็อปนะแบบนี้นะฮะ โอเค อ่าต่อ ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ ได้หมดนะครับ คอนโซลเห็นไหมอ่ะดู สะอาดสะอาดไม่มีริ้วรอยเลยครับสวยเนียนตาเลยนะครับผมนี่ มาใสๆเลยนะครับผม สำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับผม หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่โลเท่านั้นเองนะครับผม ถ้าเทียบ ปีรถกับจำนวนเลขไมล์ถือว่าใช้น้อยมากๆนะครับ ไปเดี๋ยวไปดู เบาะแถวหลังกันนะ ครับผม อ่าสำหรับเบาะแถวสองรุ่นสิบเอ็ดที่นั่งก็เหมือนเดิมนะครับหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะ คู่กะเอ่อคู่ที่สองเนี่ยนะฮะ สภาพหนังสวยๆเลยเห็นไหมครับไม่มีแตกไม่มีขาดนะ นี่ครับ สำหรับคันนี้ ไปดูแถวสามกันบ้าง แถวสามเป็นยังไงโอ้ สวยๆเลยนะครับเบาะหนังตึงๆเลยนะ นี่ครับ เบาะคู่แถวสาม อ่าไปดูแถวสี่กันบ้างนะครับนี่ครับ เห็นไหมเบาะรองก้นอ่าดูรองก้นก่อนตึงๆไม่มีขาดเลยนะอ่าพนักพิงหลัง หัวหมอนนี่ สวยงามมากๆนะครับผม แล้วก็ถ้าซื้อรถบ้านแท้ๆเนี่ยมันจะได้เนี่ยครับแบบนี้เลย หลังคาสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะฮะเห็นไหม เนียนๆเลย ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับอาจจะมีนิดๆหน่อยๆ แต่ตัวนี้มันขัดได้อ่า เนี่ยครับอ๋อแล้วก็หน้าจอเนี่ย จอบนเขาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะถ้าเป็นตัว Deluxe ตัวท็อปนะ นี่ครับ มาพร้อม ยันจำนวนหนึ่งนะครับผมก็เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว test ให้ดูนะฮะอ่ะ ตัวจอนะเอ่อจอบนเขากดทีเดียวนะเขาเป็นระบบไฟฟ้านะถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยไม่ต้องไปช่วยเขาดันนะเดี๋ยวเฟืองเขาแตกนะ เนี่ยครับ โอเคใช้งานได้ปกตินะครับจอหน้าเห็นไหมฮะจอหน้ากับจอบนเนี่ยจะทำงานสัมพันธ์กันนะฮะเห็นไหม อ่าพอเราปิดก็ทีเดียวนี่ครับ อ่าไม่ต้องช่วยเขาเลยเดี๋ยวเขาปิดของเขาเองนะฮะ โอเคใช้งานได้ปกติไปเดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายต่อนะ อ่าสำหรับด้านท้ายรถคันนี้ก็ เรียบร้อยสะอาดดีนะครับผมเป็นเบาะหนังนะ นี่ครับ นี่มองช้อนไปข้างในเห็นไหม คันนี้ภายในเดิมๆไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับนี่ สะดวกสบายกว้างขวางมากขึ้นลงง่ายนะครับนั่ง นั่งไม่อึดอัดเพราะว่าหลังคาสูงอยู่นะครับผมไม่ติดศีรษะนะ ถ้าใครมีครอบครัวใหญ่ชอบรถแต่งต้องคันนี้เลยนะครับผม รถแต่งในที่นี้หมายถึงว่าแต่งสวยงามภายนอกนะแต่เครื่องเครื่องยนต์กับภายในเนี่ยไม่ได้แตะต้องเลยนะ นี่ครับ มาดูโครงสร้างด้านหลังบ้างนะนี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับผม หัวน็อต ด้านซ้ายไม่มีขยับนะครับผมนี่ไม่มีรอยถอดรอยไขนะ ด้านขวาเป็นยังไงเหมือนกันนะครับผมไม่มีรอยถอดรอยไขเหมือนกันนะครับผมไม่มีอุบัติเหตุแน่ๆครับสำหรับรถคันนี้ นะฮะนี่ฮะตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ สวยๆเลยเดินเรียงตัวกันสวยๆเลย นะฮะ อ่ะไปเดี๋ยวไปดูด้าน เบาะด้านซ้ายกันนิดนึง ครับผมสำหรับเบาะด้านซ้ายเขาก็มาดูสภาพหนังกันนะ นี่ครับ หนังตึงๆไม่มีขาดเลยรอยเปิดนิดๆหน่อยๆเราทำให้ได้เพราะรถคันนี้มันเพิ่งเข้ามายังไม่ได้สปาภายในนะครับผม ไอ้ไอ้เรื่องพวกนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาเราอยากให้ดูสภาพหนังแค่ว่ามันไม่มีแตกไม่มีขาดนะ นี่ครับ หัวน็อตแต้มสีโรงงานอยู่ครบนะฮะสติกเกอร์โรงงานอยู่ครบ เหมือนเดิมเดี๋ยวพาดูนี่ อ่ะรางประตูเห็นไหมครับตะเข็บเม็ดอาร์ค เดินเรียงตัวเป็นสวยงามเลยนะฮะออกมาจากโรงงานแบบไหนยังอยู่แบบนั้นครบถ้วนนะฮะ นี่สำหรับของรถคันนี้นะเนี่ยครับ เสาเหลี่ยมคมยังอยู่ครับผม อ่าสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ อ่ามาพระเอกของงานไฮไลท์ของรถนี่ครับผม แผ่นเพจประจำรถเนี่ยดูไว้เลยนะครับผมกุ๊กอ่ะให้ดูทุกคัน ของเราอ่ะมีอยู่ทุกคันนะครับผมอันนี้ไม่มีไม่ได้นะฮะเนี่ย นะครับ หมุดตอก เดิมๆโรงงานยังอยู่ครบไม่ได้เคยมีแกะมีมีถอดเลยนะฮะ เบาะที่นั่งด้านข้างคนขับก็นี่ครับสภาพสวยๆเลย นะเบาะหนังตึงๆเลยนะครับผม โอเคมาดู แผงข้างกันต่อนี่ แผงข้างสวยๆเลยนะฮะนี่ครับรถซื้อจากเจ้าของโดยตรงก็จะได้สภาพดีๆแบบนี้นะแล้วคันนี้เห็นไหมเขาก็จะมีลายไม้ตัดมาเล็กน้อยเพื่อความหรูหราของตัวรถนะไม่ได้เลอะเทอะนะเนี่ยฮะ ลายไม้เขาจะแซมเล็กๆเพื่อเพิ่มความหรูหรานะครับผมนะครับแล้วคันนี้ก็เนี่ยฮะมีพรมกระดุมเข้ารูปมาทั้งคันแล้วนะครับไม่ต้องไปทำเพิ่มนะหลายพันบาทนะฮะไอตัวนี้เราเจ้าของเก่าเขามีมาให้แล้วนะครับผม โอเคนะครับสำหรับภายในของรถคันนี้เท่านี้ก่อนนะ เป็นอย่างไรบ้างครับผม สำหรับ H วัน สองจุดห้า DELUXE ปี สองพันสิบเจ็ด สีดำที่กุ๊กนำมาเสนอนะครับผม คันนี้เนี่ยแต่งสวยงามพร้อมใช้เลยนะครับผมสำหรับราคา ของรถคันนี้นะครับผม ตั้งไว้แค่เพียงนะครับผม เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมแต่ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ดูมาทาง YouTube ช่องกุ๊กรถมือสองนะครับผม ฟังดีๆนะครับผม ตั้งใจฟังกันดีๆรับส่วนลดไปเลยครับผม สองหมื่น บาทครับผม คันนี้เนี่ยก็จะเหลือราคาแค่เพียงนะครับผม เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะครับผมสามารถติดต่อกุ๊กได้ที่เบอร์นะครับผม ศูนย์ เก้า แปด ห้า สาม ห้า สาม เจ็ด แปด เก้า นะครับผมฟังอีกครั้งนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด ห้า สาม ห้า สาม เจ็ด แปด เก้า นะครับผมหรือติดตามกุ๊กทางช่อง YouTube นะครับผมช่องกุ๊กรถมือสองนะครับผมกุ๊กจะมีรถใหม่มาอัปเดตให้ดูกันทุกวันนะครับผมอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อที่อื่นถ้ายังไม่ได้มาดูรถที่กุ๊กนะครับผม ของกุ๊กเนี่ยเป็นรถบ้านแท้วิ่งน้อยซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับผมแล้วกุ๊กก็มีรถ H วัน เนี่ยให้เลือกมากกว่า สามสิบ คันนะครับผมและในอนาคตจะเพิ่มสต็อกให้มากถึง ห้าสิบ คันนะครับผมเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้านะ สามารถนัดดูรถพร้อมทดลองขับได้ทุกวันนะครับผม ฝากช่องกุ๊กรถมือสองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้กุ๊กขอลาไปก่อนสวัสดีครับ